ตอนที่ 75 มนต์รักอสูร เดิมจี้เหอยังกังวลว่าหากไปพบหลินเฮ่าชิงพร้อมกับฉางอี้แล้ว หลินเฮ่าชิงหลุดปากพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องในตอนนั้นขึ้นมา นางจะแก้ตัวอย่างไร แต่ยังไม่ทันได้พบหลินเฮ่าชิงจู่ๆมีข่าวจากแนวหน้าว่าหลินเฮ่าชิงถูกพญาวิหกขนเขียวจับตัวได้เหล่าผู้บัญชาการปีศาจที่แนวหน้าต่างโกรธแค้นมากผู้นำแดนต่างๆจึงนำพากองทัพบุกทำลายค่ายกลพากันยกทัพมุ่งหน้ามาอย่างแดนเหนือ เรื่องที่พญาวิหกขนเขียวและลั่วจินซางบุกไปจับแม่ทัพถึงแนวหน้าบีบคั้นให้เหล่าผู้บัญชาการปีศาจซึ่งถูกกดดันมานานปีแสดงความกระหายเลือดออกมาตอนแรกที่จี้เหอได้ยินข่าวนี้นางถึงกับหัวเราะไม่ออกร้องไห้ไม่ได้ คนในเผ่าซึ่งมีชีพจรซ่อนเร้นเหมือนกับนางอดทนมานานปีจู่ๆลุกขึ้นมาต่อสู้เช่นนี้นับว่าหาได้ยากมาก แต่ที่น่าอึดอัดก็คือนางกลับยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับคนในเผ่าตัวเองเสียนี่ ตอนที่ข่าวถูกส่งมาลั่วจินซางคงหมิงต่างก็อยู่ห้องด้วยลั่วจินซางถึงกับตาค้างเห็นชัดๆว่าข้าจับทัพใหญ่ของพวกเขามาทำไมถึงกลายเป็นว่าทำให้พวกเขาร้ายกาจยิ่งกว่าเดิมเล่าคงหมิงเค้นเสียงคำหนึ่งเพราะยังโมโหอยู่เขาจึงไม่สนใจจะตอบข้อสงสัยของลั่วจินซางจี้อินเหอตอบกระต่ายโมโหมากๆก็ยังกัดคนได้การกระทำของพวกเจ้าข่มเหงพวกเขาจนเกินไปลั่วจินซางเกาศีรษะถ้าอย่างนั้นเราต้องออกไปสู้กับพวกเขาอย่างนั้นเราสู้ไม่ได้หรอกฉางอี้พูดสั้นๆเพียง3คำน้ำเสียงกลับหนักแน่นมากจี้เหอพยักหน้าก่อนจะพูดเสริมว่าพูดถึงการต่อสู้ตัวต่อตัวไม่ใครสู้ชิงจีได้แต่การทำศึกสองฝ่ายย่อมต้องมีการบาดเจ็บล้มตายประกอบกับยามนี้เผ่าบัญชาปีศาจกำลังฮึกเหิมจะเผชิญหน้าตรงๆไม่ได้หากปะทะกันตรงๆแล้วเราเป็นฝ่ายชนะแดนเหนืออาจจะมีเวลาพักหายใจสัก2 เดือนแต่อีก2 เดือนข้างหน้าเส้นทางสัญจรจากเมืองหลวงมาแดนเหนือหิมะก็คงละลายแล้วทัพใหญ่ของราชสำนักย่อมเดินทางมาได้โดยสะดวกถึงตอนนั้นแดนเหนือคงไม่มีอะไรต่อ คงไม่มีโอกาสต่อกรกับราชสำนักอีกแต่หากเราเป็นฝ่ายแพ้คงมีอะไรเหลืออีกเลย ถ้าอย่างนั้นจะทำอย่างไรลั่วจินซางถึงผมด้วยความร้อนใจ ให้ข้าแอบส่งหลินเฮ่าชิงกลับไปที่ค่ายของพวกเขาดีไหมล่ะหลวงจีนคงเหมือนเค้นเสียงเฮืออีกรอบก่อนพูดเสียดสีว่าเจ้าคิดจะทำอะไรอีกหรือลบหลู่พวกเขาเป็นครั้งที่สองงานหรือลั่วจินซางเจ้าคิดตัวเองมีกี่ชีวิตกัน ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นในห้องเหลือเพียงความเงียบจี้เหอจมในความคิดของตัวเองก็เงยหน้าขึ้นมองฉางอี้เจรจาสงบศึกเถอะนางพูดข้าไปเกลี้ยกล่อมพวกเขายอมจำนนเองคำพูดนี้ทำให้ทุกคนนิ่งงันกันไปหมดลั่วจินซางมองจี้เหอตาค้างหาเจรจาเกลี้ยกล่อมเหรอท่านไปเหรอจี้เหอไม่ได้หันไปมองลั่วจินซางเพราะดวงตาของนางยังคงจับจ้องร่างฉางอี้ใช่ให้ข้าไป ฉางอี้เงียบไปครู่หนึ่งจะเข้าพูดเหมือนเดิมอีกครั้งข้าจะไปกับเจ้าคืนวันนั้นนอกหอบัญชาปีศาจมีหิมะโปรยปรายเบื้องหลังพายุหิมะคือกองทัพใหญ่ซึ่งหยุดอยู่ตรงเส้นขอบฟ้าทำให้ภาพพายุหิมะตรงหน้ายิ่งดูน่าหวาดหวั่นกว่าเดิม ใต้ประตูเมืองขนาดใหญ่ตรงหน้าหอบัญชาปีศาจม้าสองตัวซึ่งแบกคนสองคนไว้บนหลังกำลังมุ่งหน้าไปหากองทัพใหญ่ซึ่งตั้งมั่นอยู่ห่างออกไป ยิ่งมุ่งตรงไปข้างหน้าแรงกดดันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจี้เหอกับฉางอี้คนหนึ่งยังทรงกายอยู่ได้เพราะอาศัยมุกเงือกในร่างส่วนอีกคนหนึ่งไม่มีเนยตันซึ่งเป็นไม่มีเนยตันเนยตันซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังของปีศาจทั้งสองฝ่าพายุหิมะไปหยุดอยู่บนทุ่งหิมะรอให้อีกฝ่ายมาถึงจี้เหอมองไปหันไปมองฉางอี้เจ้าไม่เอามุกเงือกกลับไปจริงๆเหรอฉางอี้ปลายตามองนางแวบหนึ่งเส้นผมสีเงินปลิวสยายไปตามสายลมไม่อะ จี้เหอมองเขายิ้มยิ้มเท่าเขาจับเจ้าไปจะทำอย่างไรต่อให้ไม่มีมุกเงือกพวกเขาก็จับข้าไม่ได้ปีศาจเงือกตัวนี้มั่นใจในตัวเองมากจี้เหอหันกลับไปมองข้างหน้าเจ้าไม่ใช่คนชอบพูดเกินจริงข้าเชื่อ ฉางอี้เหลือบตามองนางร่างผายผอมซ่อนอยู่ใต้เสื้อคลุมสีน้ำเงินเข้มนางผอมมากเหมือนกระลมแรงกว่านี้อีกนิดก็อาจจะพัดพาร่างของนางปลิวไปได้ง่ายๆมือของนางยึดบังเหียนเอาไว้เพื่อบังคับม้าได้เริ่มกระสับกระส่ายเพราะกลิ่นอายปีศาจให้อยู่นิ่งๆฉางอี้ทิวทัศน์แบบนี้ช่างงดงามเหลือเกินนางหลีตามมองแผ่นดินกว้างขวางสุดลูกหูลูกตากับพายุหิมะตรงหน้าข้าไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มานานแล้วนางพูดราวกับว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่การเดินทางมาเจรจากับศัตรูโดยมีชีวิตเป็นเดิมพันแต่เป็นการเดินทางมาท่องเที่ยวชมวิวทิวทัศน์สูดอากาศบริสุทธิ์ยืดเส้นยืดสายเท่านั้น ฉางอี้มองนางพลางตอบรับว่าใช่อะไม่ได้เห็นมานานแล้วเขาเองก็ไม่เห็นจี้เหอยืนอยู่บนผืนดินอันกว้างใหญ่ไพศาลเช่นนี้มานานแล้วเช่นกันครั้งก่อนคือเมื่อ6 ปีก่อนระหว่างทางไปเมืองหลวงนางยืนอยู่ตรงข้ามกับเขาด้านหลังคือกองทหารที่กำลังไล่ตามมาจนถึงตอนนี้ฉางอี้ก็จดจำความเจ็บปวดที่แสนเยียบเย็นจากกระบี่ยาวในมือของนางได้อย่างชัดเจนแต่ตอนนี้นางกลับยืนอยู่ข้างกายเขาเดิมฉางอี้คิดว่าชีวิตนี้ตนเองคงไม่ปล่อยจี้เหอออกมาจากห้องห้องนั้นอีกแล้วเขาวางแผนจะขังนางไว้ตลอดชีวิตจนกระทั่งวันที่นางสิ้นลมหายใจ ไม่เปิดโอกาสให้นางทรยศเขาได้แต่ตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่หรือเขาพานางออกมาข้างนอกซ้ำนางยังมีมุกเงือกของเขาอยู่ถ้าจี้เหอคิดจะหักหลังเขาเพียงแค่ตอนอีกฝ่ายมาถึงแล้วนางย้ายอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขาเท่านี้นางก็จะสามารถปลิดชีวิตของเขาได้อย่างง่ายดายแต่เขายังคงทำเช่นนี้มอบมุกเงือกให้นางปล่อยนางออกมาทั้งยังพานางออกมาจากหอบัญชาปีศาจบางทีนี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของข้าแล้วนางเหม่อมองท้องฟ้าสีหน้าอ้างว้างนั้นทำให้หัวใจฉางอี้ปวดแปรบหลังจากเข้าใจความหมายคำพูดของนางหัวใจของเขา ยิ่งปวดแปรบกว่าเดิม ขออภัยในเลย บางทีนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของข้าแล้วนางเหม่อมองท้องฟ้าสีหน้าอ้างว้างนั้นทำให้หัวใจของฉางอี้ปวดแปรบหลังจากเข้าใจความหมายในคำพูดของนางหัวใจของเขาก็ยิ่งปวดแปรบกว่าเดิมเขาเคยเห็นสีหน้าของนางตอนที่ใกล้จะตายนั่นเคยรู้สึกเจ็บปวดเพราะมันมาแล้วเขาเคยหลอกตัวเองเคยมองข้ามความรู้สึกของตัวเองแต่ยามนี้เมื่อเห็นเบ้าตาลึกโหลและริมฝีปากแห้งกร้านซีดขาวที่เคยจุมพิตความรู้สึกบางอย่างก็พลุ่งพล่านอยู่ในอกมันอัดแน่นอยู่ในลำคอจนสุดท้ายเขาหลุดปากพูดไปอย่างไม่อาจควบคุมตัวเองได้อีกจี้อินเหอจี้อินเหอหันไปมองดวงตาดำกลับคู่นั้นสะท้อนภาพหิมะโปรยปรายและเส้นผมสีเงินของเขาหากเจ้ายอมสาบานว่าจะไม่หักหลังข้าอีกข้าก็จะยอมเชื่อเจ้าอีกสักครั้งพายุหิมะยังโหมกระหน่ำแต่เสียงทั้งหมดกลับเหมือนจะเงียบไปเสียเฉยๆจี้อินเหอตรึงมองฉางอี้ในสายตาของเขานางเคยฆ่าเขาเคยหักหลังเขาเคยหลอกใช้เขาแต่ตอนนี้เขากลับกล่าวคำพูดเช่นนี้ออกมามุมปากของจี้อินเหอขยับที่สุดก็สะกดกั้นความรู้สึกเอาไว้ได้นางแข็งใจยิ้มและพูดว่าเจ้าปลาหางใหญ่ทำไมถึงยังไร้เดียงสาแบบนี้ผ่านมาตั้งหลายปีแล้วฉันยังกล้าเชื่อคำสาบานของมนุษย์อีกหรือคำพูดจี้เหอไม่ต่างจากเข็มทิ่มแทงแต่ฉางอี้ยังคงมองนางหากวันนี้เจ้าสาบานข้าก็จะเชื่อหัวใจจี้เหอเจ็บปวดเหลือเกินหัวใจที่แข็งกระด้างเจ็บปวดรุนแรงเหมือนจะแตกสลายเป็นเสี่ยงๆสองมือที่ซ่อนอยู่ใต้แขนเสื้อสั่นระริกจนแทบจะกุมบังเหียนเอาไว้ไม่ได้ม้าที่ขี่อยู่ย่ำเท้าอย่างกระสับกระส่ายในตอนนั้นเองเสียงโครมครามก็ดังมาแต่ไกลเสียงฝีเท้าของคนนับหมื่นดังกึกก้องไปทั่วแผ่นดินทำให้บรรยากาศน่าอึดอัดระหว่างทั้งสองถูกทำลายลงทันทีจี้อินเหอกุมบังเหียนเอาไว้อีกครั้งพลางมองไปข้างหน้าอยู่แนวหน้าอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้กองทัพนับหมื่นมุ่งตรงหาคนทั้งสองราวกับคลื่นที่กำลังถาโถมเข้ามาทัพใหญ่หยุดลงตรงตำแหน่งที่ห่างไปประมาณ109คนหลายสิบคนชักม้าออกมาเพียงพริบตาเดียวมีคน10 กว่าคนยืนอยู่ตรงหน้าจี้เหอกับฉางอี้บางคนคนจี้เหอคุ้นเคยดีบางคนเป็นคนแปลกหน้าแต่ทุกคนล้วนมีสีหน้าดุดันน่ากลัวไม่แตกต่างกัน ซืออีซึ่งเคยมาเป็นทูตแดนเหนืออยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนางเป็นปีศาจทาสของหลินเฮ่าชิงย่อมต้องเป็นห่วงเขามากกว่าคนอื่นดังนั้นจึงกระตุ้นม้าให้เดินมาข้างหน้าและเอ่ยถามว่ามีแค่ท่านสองคนหรือคำพูดฝ่ายตรงข้ามช่วยเรียกสติจิ้นอินเหอกลับคืนมานั่งมองซืออี้พลางตอบว่าประมุขแห่งแดนเหนือมาด้วยตนเองดีกว่ามีคนมาเป็นพันเป็นหมื่นคนเสียอีกทุกคนหันไปมองฉางอี้เขาไม่ได้พูดอะไรสักคำแต่ดวงตาสีน้ำเงินเส้นผมสีเงินนั้นถูกร่ำลือไปทั่วแผ่นดินบางคนที่เคยเห็นเขาเป็นครั้งแรกต่างพากัน หันไปซุบซิบพูดคุยกันอย่างอดใจไม่ได้ฉางอี้กระตุ้นมาให้เดินมาข้างหน้าก้าวหนึ่งพลางพูดเสียงดังว่าแดนเหนือไม่ได้คิดเป็นศัตรูกับเผ่าบัญชาปีศาจหากวันนี้ทุกท่านถอยทัพไปเจ้าหุบเขาหลินย่อมต้องกลับหุบเขาบัญชาปีศาจไปอย่างปลอดภัยพวกเราเชื่อท่านได้อย่างไรหรือมอบตัวเจ้าหุบเขาหลินออกมาก่อนชายฉกรรจ์ร่างใหญ่คนหนึ่งชักม้าเอามาข้างหน้ายังมีพี่จินลู่ของพวก ของเขาบัญชาปีศาจเราเรื่องอื่นไว้พูดกันทีหลัง พี่จินลู่ที่คนคนนี้กล่าวถึงก็คือผู้บัญชาการปีศาจระดับสูงที่ถูกฉางอี้จับตัวกลับมานั่นเองเขาเป็นหน้าเป็นตาของเขาบัญชาปีศาจแต่บัดนี้กลับถูกจับตัวมาได้ง่ายๆพวกเขาย่อมรู้สึกเสียหน้ามาก ท่านเป็นคนของเขาบัญชาปีศาจมันเริ่มจี้เหอยิ้มพลางเอ่ยถามชายฉกรรจ์ผู้นั้นเขามองในสายตาหวาดระแวงใช่แล้วจะทำไมเหรอ จินลู่เป็นผู้บัญชาการปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาบัญชาปีศาจที่กลับถูกจับง่ายๆเช่นนี้ท่านคงจะรู้สึกว่าแดนเหนือไม่ไว้หน้าเขาบัญชาปีศาจข่มเหงกันเกินไปสินะจี้เอ็นเหอเห็นสีหน้าของชายนั้นเปลี่ยนเป็นสีเขียวคล้ำก็หันไปมองสืออี้แทนยิ่งไปกว่านั้นแม้กระทั่งเจ้าหุบเขาหลินก็ยังถูกจับดินแดนทั้งสี่ร่วมมือกันบุกแดนเหนือแต่ยังไม่ทันได้เริ่มรบแม่ทัพถูกจับตัวเสียแล้วหากข่าวแพร่ออกไปดินแดนทั้งสี่คงกลายเป็นตัวตลกในสายตาผู้คนทั้งแผ่นดินเดิมทุกคนก็โมโหอยู่แล้วได้ยินจี้อินเหอพูดชนี้ก็ยิ่งเครียดแค้นหนักมังกรเงื้อดาบมือตั้งท่าพุ่งมาฟันนางเทเลวลูกตาฉางอี้ฉายแววเยียบเย็นพลังปีศาจหลงเหลือในร่างเริ่มเคลื่อนไหวทันใดนั้นพายุหิมะรอบด้านก็หยุดนิ่งก่อนจะแปรสภาพเป็นคมมีดล้อมทุกคนเอาไว้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นทันทีโมโหทำไมหรือ ทั้งที่อยู่ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดเช่นนี้แต่หน้าจี้เหอกลับยังประดับด้วยรอยยิ้มแม่ทัพถูกจับดินแดนทั้งสี่ต้องเสียหน้านี่เป็นเรื่องถูกลิขิตเอาไว้อยู่แล้วหรอกหรือหลายสิบปีก่อนราชครูปรุงน้ำพิษน้ำค้างเหมันขึ้นเขาสร้างจวนราชครูสร้างดินแดนทั้งสี่ไว้กักขังเหล่าผู้บัญชาการปีศาจนับแต่วันนั้นความพ่ายแพ้วันนี้ถูกลิขิตเอาไว้แล้วคำพูดนี้ทำให้ทุกคนนิ่งเงียบไปทันทีจี้อินเหอยิ้มพลางพูดต่อทุกท่านโมโหเพราะปีศาจของแดนเหนือร้ายกาจเกินไปหรือโมโหตัวเองไร้ความสามารถกันแน่ จี้อินเหอจึงนั่งอยู่บนหลังม้าโคจรพลังทั้งร่างทั้งหมดในร่างแม้เสียงของนางจะไม่ดังแต่ก็ทำให้ทุกคนอยู่ในรัศมี109 100 100 100 ฟุตได้ยินอย่างชัดเจน100จังได้ยินอย่างชัดเจน100 ปีก่อนไม่มีจวนราชครูไม่มีดินแดนทั้งสี่เผ่าบัญชาปีศาจไม่เคยถูกกดขี่ไม่เคยถูกกักขังแต่ตอนนี้เล่าจี้อินเหอยืดตัวตรงข้าเองก็เป็นผู้บัญชาการปีศาจทั้งยังเคยเป็นผู้พิทักษ์กฎของหุบเขาบัญชาปีศาจข้ารู้ดีว่าพวกท่านต้องทนลำบากและไม่เต็มใจมากแค่ไหน ที่ต้องเสี่ยงชีวิตมายังแดนเหนือที่แสนรกร้างและหนาวเหน็บแห่งนี้แต่ใครเป็นคนทำให้ท่านต้องมาพวกท่านกำลังต่อสู้เพื่อใครอาวุธในมือพวกท่านมุ่งเป้าไปทางใดหรือชีวิตและเลือดร้อนระอุพวกท่านต้องทิ้งไว้ที่ไหนมีใครเบิกตามองดูบ้างใครเป็นคนทำให้เผ่าบัญชาปีศาจสูญสิ้นความเย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีใครเป็นคนกักขังพวกเราเอาไว้ในกรงขังใครเป็นคนข่มเหงข่มขู่บังคับพวกเรายอมเชื่อฟังจี้เหอยื่นมือออกไปคว้าเกล็ดหิมะถูกฉางอี้ทำให้แข็งค้างอยู่กลางอากาศคมมีดคมกริบนั้นบาดผิวนางจนเลือดสีแดงสดไหลออกมาจี้อินเหอโยนคมมีดน้ำแข็งลงบนพื้นสุดแรงอาวุธของข้ามุ่งเป้าไปยังผู้คุมที่อยู่เมืองนอกไม่ใช่คนดิ้นรนเอาชีวิตรอดอยู่ในคุกด้วยกัน สิ้นเสียงของนางสายตาฉางอี้หันมาจับจ้องที่ร่างของนางครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็คลายมือออกทำให้เกล็ดหิมะโปรยปลายลงมาบนใบหน้าทุกคนอีกครั้งรอบด้านเหลือเพียงความเงียบสงัดแต่ชั่วขณะต่อมาเสียงพึมพำดังขึ้นที่เบื้องหลัง จี้อินเหอมองซืออีข้าจับหลินเฮาชิงมาไม่ใช่เพื่อรบแต่เพื่อที่จะไม่ต้องรบต่างหากซืออีเองก็มองจี้อินเหอนิ่งใบหน้าของนางดูอ่อนแอบอบบางแต่แววตาแข็งกร้าวเย็นชาเราไม่มีทางถอยนำขับม้าให้เดินออกมาหยุดตรงหน้าจี้อินเหอจนหัวของม้าทั้งสองชนกันองค์หญิงชุนเต๋อบอกว่าหากไม่ส่งตัวท่านให้นางนางจะเทพิษน้ำค้างหิมันลงในลำน้ำทั่วแผ่นดินจี้อินเหอตะลึงงันนางอาจจะฆ่าผู้บัญชาการปีศาจทุกคนที่นี่ไม่ได้แต่ถ้ามีเด็กที่มีชีพจรคู่ถือกำเนิดขึ้นมาแผ่นดินกว้างใหญ่เช่นนี้ท่านจะช่วยพวกเขาได้อย่างไรหรือจี้เหอนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งข้าไม่รู้แต่เพราะเป็นเช่นนี้ข้าจะไม่ยอมจำนนต่อนางเด็ดขาดวันนี้นางบังคับให้เจ้าฆ่าข้าได้พรุ่งนี้นางก็สามารถบังคับให้เจ้าฆ่าตัวตายได้เช่นกันยอมสยบให้นางครั้งหนึ่งไม่เป็นไรแต่ความละโมบของผู้คนไม่มีวันสิ้นสุดสิ้นเสียงของนางหลายคนก้าวออกมาจากกองทัพที่เบื้องหลังและเดินผ่านกลุ่มคน10 กว่าคนนั่งอยู่บนหลังม้าไปซืออีหันกลับไปมองข้ายินดีเข้าร่วมกับแดนเหนือข้ายินดีเข้าร่วมกับแดนเหนือข้ายินดีเข้าร่วมกับแดนเหนือ พอมีหนึ่งคน ก็มีหลายคนหลายสิบคนหลายร้อยคนผู้บัญชาการปีศาจจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนก้าวออกมาจากกองทัพเบื้องหลังและเดินมาหยุดตรงหน้าจี้เหอกับฉางอี้บางคนยังยืนนิ่งอยู่กับที่แต่ไม่ไกลเลยที่พยายามขัดขวางคนที่จากไปไม่นานนักกองทัพก็แยกออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน พายุหิมะของแดนเหนือพัดผ่านร่างของทุกคนจี้อินเหอมองพวกเขาทันใดนั้นรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของนาง นางหันไปมองฉางอี้เห็นเขากำลังมองนางอยู่เช่นกันในดวงตาสีน้ำเงินคนนั้นเพียงรอยยิ้มจางๆของนางเท่านั้นฉางอี้นางเรียกเขาเบาๆเสื้อคลุมของนางปลิวไสวไปตามสายลมดูราวกับว่าวที่กำลังเริงระบำอยู่บนฟากฟ้า ข้างหูของนางไม่มีเสียงใดๆอีกแม้กระทั่งเสียงตัวเองนางก็ไม่ได้ยินอีกต่อไป ฉางอี้นี่คือสิ่งสุดท้ายที่ข้าจะทำเพื่อเจ้าได้แล้วนางเอนกายมาด้านหลังพลางเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยพายุหิมะเหนือศีรษะและท้องฟ้าที่กำลังค่อยๆสว่างขึ้นคือภาพสุดท้ายนางได้เห็น จบตอน ที่ 75 ครับ